วันนี้ลงอาหารมื้อเย็น คืนที่สองครับที่ขออนุญาตสอบถามป๋ามื้อเย็นครับเป็นไงบ้าง วันนี้
โอ้มื้อเย็นผมจำศีลไม่เคยกินข้าวเย็นครับ
<laughs> กลับได้เนาะกลับได้ แล้ววันนี้ยาดองเป็นไงบ้าง
ว่าไง
ยาดองเขาเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ยหมดไปครึ่งแบนแล้ว
เอาชมรมชมรมสิงห์ยาดองครับ <laughs> พี่เนแมทออกพี่เม็ดแมทแมทแมทจะได้หล่อๆเลยพี่ เออ
ผู้จัดผู้จัดการรถบอกเลยบอกว่า ให้คุณเอกมาที่นี่เลย
เมนูเมนูอะไรครับเนี่ยเมนูอะไร ผมลังเล
ยังไม่หมดเลยครับกับข้าว
ค่อยๆทานนะพอครับ <laughs> ค่อยๆทาน บอกว่าคุณโมบอกมีกับข้าวหลายอย่าง ค่อยๆทานนะครับพอครับพอค่อยๆทานนะค่อยๆทานนะ <laughs> บอกมีกับข้าวเยอะมีกับข้าวเยอะ <laughs> ตรงนี้อย่ารีบทานนะครับเขาบอกว่าคุณโมบอกว่ามีกับข้าวเยอะอย่าเพิ่งทาน <laughs> อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะ <laughs>
ไม่รีบทานนะเคี้ยวเก็บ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 
ท่านผอทวนครับวันนี้ดังและแยกวงใช่ไหมนะ <laughs> พอแล้ว ไม่ใช่คือเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ โอเคครับโอเค บรรยากาศวงนี้บ้างค่อยๆทานกันนะครับอ่ะไปไปไปเลยไปเลย มาถึงวงสุดท้ายของเราครับอันนี้คือเป็นชมรมสิงห์ยาดองของเรา คุณรวยเป็นไงบ้างวันนี้ย่อยเจริญอาหารก่อนไหมหรือว่า
เจริญอาหารก่อน
เนาะนิดหน่อยเนาะเออโอเคโอเค
โอเค
อืม
เจริญมาแล้วครึ่งแบน
แล้วเมนูวันนี้เป็นไงบ้าง
เมนูวันนี้ถูกปากถูกคอ
เออ
ไม่มีกั้ง
ผมไม่เอาครับ
นี่ครับทัวร์ชลวันดูแลอย่างดีสุดยอดเลย <laughs> ทีมงานเนาะ ดูแลอาหารการกินนะครับสำหรับทัวร์ชลวันเนาะโอ้โห ชอบชอบใจตัวนี้เลยชลวันชอบดูแลน้ำแข็งโซดาที่ไร <laughs> ดูแล ชอบตรงดูแลโซดาน้ำแข็งนี่แหละเนาะ วงนี้เราขาดไม่ได้
ปีนี้ปีชง
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เดโอเคไหมย่อยเจริญอาหารไหมี
โอเคด
เจริญไหมเจริญอาหารไหม
ดีแต่เจ็บคอเลยนะ เจ็บคอเลยนะ
พี่เทพอ่ะ ได้เจริญอาหารมายังครับพี่
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยวันนี้
อือหือ
อาหารถูกปากเหล้าถูกใจ
อือหืออืมโอเคโอเค
สบายใจบำนาญ
<laughs>